พี่น้องป้องปาย ฮ้านกกกะทันในตำนานพี่น้อง กกกะทันสัญญาณฮัก ฮะ
สิได้เพ้อใส่ถุงเลยสิ
อะหยังเกาะ ผู้บ่าวมักสีบ่ สองแม่ลูกนี่บ่ได้ธรรมดา เจอผู้บ่าวไทย ผู้บ่าวบุรีรัมย์นะ โอ้ย
แม่นจะเฮ็ดหยังแต่กู
อีหยังเกาะนี่บ่ แม่นหยังเกาะเดี๋ยวนี้น่ะ ฮะ ทำความฮู้จักไว้เด้อ เอ้ย ทำความฮู้จักไว้ เดี๋ยวไปอันรอบหน้าสิได้ให้เพิ่นพาไปเขาพนมรุ้งน่ะ เออ
อ้ายพาน้องไปได้ปะ
เอื้อยมึงอย่าตอแหล มึงไปมาแล้ว
ยังคุณอ้าว น้องบ่ทันมีผัวเด้ จะไปก็ได้
เออ ต้องไปกับผัวเนาะบัดนี้เนาะ
ไปกับผัว
ดี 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 มันสิเอาให้ได้เด้อน่ะ
ป้าก่อนนะ
กะสิเจอกับพ่อค้าโตอ้วนเฮาคือเก่าพี่น้อง แต่รู้สึกว่าสิแบบ เขม่าบ่ได้เลยเด้อ แฮงกะหนักกว่าเก่า เบาหวิว
โอ้ เบาหวิวมันแอวดีเด้อ เออ
บ่แม่นเบาหวานแล้ว เบาหวิว
อันนี้บ่มีเบาหวาน มีแต่เบาหนักหวานแหละ
พอแล้ว มันสุกแล้วนะ
พอ พอ เอาจักไม้
มันแหมแล้ว
เอาจักไม้
เอา 10 ไม้ สิมานั่งกินกับอีแม่นี่ นั่งหาแม่น้องเท็น
หากินบ่เป็นหมอ
มาป้าเด้อ มาป้าพี่
หาป้าเอื้อยไป
เย้ย กับข้าวบ่แซ่บหรือว่าเขาเจ้ากินบ่ลง
เขาเจ้ากินบ่ลง เขาเห็นหน้าเขาแล้วเขาเจ้ากินบ่ลงค่ะ
แม่นบ่ เติมปากนะลูก เติมปาก เติมแป้ง
เขาสิตกใจกว่าเก่าคุณอาอุ้ย ขนาดนี้เขายังตกใจแล้ว
ยามใดสิมาเนาะ
น้ำเจ้าในไอฮีมัน
มันย่านกูบ่พาไปขึ้นรถบ่วะ แซ่บ
ยัดเข้าไปอีกแม่
โดย
แซ่บบ่หนู
แซ่บอยู่นะ
<laughs> อิหยังแซ่บ มึงยังบ่ได้กินเลย
เอา หนูกินไปแล้วเนี่ย นี่ ซื้อมากินไปนั่น ไปเลยก็ได้ อุ้ย โอ้ย เนี่ย เหี่ยวซะ
กินไข่เจียวเหมาะง่ายๆ เนาะ เขาเจ้า
กินไข่เจียวง่ายๆ โอ้ย กินบำรุงค่ะ
อ๋อ ไปอยู่นำมึงน่ะ แบบเลี้ยงง่ายอยู่ได้เยอะขนาดนี้
โอ้ เลี้ยงง่ายอยู่เนาะ กินตับกับไข่เจียวก็ได้
ไก่มึงก็เลี้ยงอยู่ มึงส่อหยัง ก็บอกอ้ายเพิ่นไปติว่า เออ ไก่น้องมีได๋
น้ำบ่ เอาอยู่ไก่น้ำ
ไก่บ่ได้อึดได้อยาก
กินไข่เจียวทุกมื้อทุกมื้อ ยอมมัน
แต่ว่าเอ็นอะไรร้อนเนาะ
ยำเจ้าอะไรวะ
เมาคนโอ้ย หยาบเด้
ก็บ่เห็น
แต่มันก็แซ่บอยู่มากหยาบ
แซ่บเนาะ
ต้อนรับแม่น้องเท็นกลับลาวอีกครั้ง เอ้า ยังก็แม่ลูกมั้ง อิหยังวะ
คือว่าคุณเมื่อของได้
เมือก็มา
ที่สิบ่ม่วน
บ่ม่วน
สองรอบ
โอ้ย เห็นมาแล้วลูก
ไปนะครับ
ครับ ครับ โชคดีครับ ระวังขับรถผิดเลนเด้อ
ครับ
<laughs>
ดีใจ
อีมา มาปั้นข้าว
ไม่ใช่พิซซ่านะ สั่งพิซซ่าถาดหนึ่งนะ
สั่งตอนไหนล่ะคะ
มาปั้นข้าว
เชิญนั่งเด้อ
กินแล้วแม่
กินแล้ว
ได้
บักหล่อหนึ่งเจ๊
ชอบมาก
แล้วระหว่างเรา
จะเอารถจะมาเลยบ่
พระเจ้าขวมตัว
แม่ฮักไม่ออกให้มะ
มันเรื่องหมดป่ะแม่ หมดอะ บ่ได้แจ้ง
ไอ้นอนคือบ่ มาแบบหวาดเสียวแท้
พยายาม
ว่าน้ำเรื่องเมื่อคืนนี่มันมาบ่
แล้วก็มาคุยม่วงนะ กระดาษก็ได้ทอง
เออ กระดาษกับคนทองบ่
ขนาดได้บ่ม่วงนะ
นี่เขาว่าดอกจำปาแดนใต้
ได้เนี่ยนะ
บ่ยากเลย
ออกมา
นะ ตะกี้ร้อย
ร้อยแหละ
ตะกี้แปด
คือว่าตอนเขามาเว้าเรื่อง
นี่แม่
โดย
อ้วนหลายนะเหลือแต่ตอ
แม่น
บ่มีตอ
บ่มีครับ มึงดู
ตอก็บ่มีจ้ะ โอ้ย
ใส่งานบ่ได้เธอ
ยังอีกแหละเปา
บ่มีฮอดตอ
ที่ว่าสิมีตอจะหน่อยบ่ ผู้เจ้าเสนอก็เลยว่า
อันเท่าใดเนาะ อันค่าของฉันนะเธอ ติ๊บข้าวติ๊บหนึ่ง เดี๋ยวฉันสิลืมอีก ฉันอายนะ ฉันบ่กล้ามาใกล้เธอนะ
กินแล้วผัดว่าเมื่อ โอ้ย สู้สัก อายเด้
กูอายเด้ว่ะ ขี่รถเสิร์ชเซยของมันหาเอาของน่ะ มันสมองมันเบลอเด้เนาะ
กลัวเธอกลัวนางน่ะยิ้มใส่กูอยู่ เพิ่นว่า
มึง
กูแต่กินแล้วกูก็มาแล้วว่าซั่น
เอ้า หมู่เมือเขาก็ยิ้มใส่แต่ว่าบ่จัก ย่างมาเพราะว่า อันบ่จัก ไผสิจักนำมัน
<laughs> ตาย กูอายเด้วะ
ไผสิกล้าเพิ่นว่า ยาบ่ยังดอกเดี๋ยวเพิ่นก็มาใหม่
ว่าเราบ่ได้ย่านจ้าติ เออ แล้วก็บ่ได้คิดนั่นจังซี่ ทำใจสบายโลด เลยมากินข้าวอ้าย เพิ่นมายิงพี่นาง พี่นางอีก
บ่ ยาสูบน่ะมาวางขายจังซี่แล้วบ่
แม่น เพราะว่า
เอาห่านเขาคือสบายแท้วะ
มันการแหละ บ่ มัน
ยาสูบก็วางไว้อยู่
มันเฉพาะบางคนนะ เขามาแล้วเขาก็ไว้
เขาว่าติดกล้องโลด ติดกล้องวงจร
ตอนนี้ใครมีคำสิเอาตู้กระจกมาใส่กับข้าวจ้า
ระวังผัวกินเด้อเจ๊
มันเข้าไปอยู่ในพุงเลยนะ
เออ แม่น เอาเจ้านี่
แต่มันสิตกเนาะ
เอายืมแม่
นี่
ยืมแม่ใน
ตอนนั้นเป็นคนท้องไงปะนี่
ยืมแม่ในเสร็จแล้ว
เลี้ยงดี
ถามเทื่อนั้นสิ้นปีมาถามว่าเงินเก็บเนี่ยละบ่มี มันจะมีหยังดอก ข้าวก็ซื้อ หยังก็ซื้อ ทุกอย่างซื้อเบิด
ซื้อข้าวกิน
บ่เฮ็ดนาบ่
เอากับเพิ่นผู้นี้มา 16 ปีนี่ นายังบ่พาไปดำ
แต่ว่าหากินไทยอย่างเดียว
เอี้ย
บ่เพียง
ผัวเฮ็ดนาบ่เป็น มึงอย่าถามมึงดูอ้าย เขาเฮ็ดเป็นอยู่บ่
ว่า
ก็มึงสิเอาเขาน่ะ
เฮ็ดเป็นแต่หน้าทงน้อย
เป็นหยัง คันน้องฮักกัน ต่างคนต่างสู้ ต่างคนต่างหา พออยู่พอกินก็พอละ
โอ้ เห็นบ่ คนเขาสิเป็นครอบเป็นครัวนะครับ เว้าไปจังซี่ได้
เอาไปทำกัน
นี่นา นี่ไอติมนะมาเลยเด้นะ
มาอยู่ให้ลูกข่อยให้
มันนำหา
เห็นแล้วบ่ลูกชายเฮาน่ะไปซื้อนะ
อย่าคือบ้านน้ำบ่
แม่น บ่
เอาฟ้าวตำเลยเธอ เดี๋ยวหัวอาหารฉันสิเปียก
ฝนตกเนาะ
แน่ อุ้ย ตาผ่า
ลูกลงแฮง
คนเขา
กูเห็นเมียบักมอดแวบๆแวมๆ
มันเมื่อยแล้ว
มันขี่รถออกมาเฮือนมันหัว
บ่ให้มันขี่รถครับ
มันนะบ่
บ่
เดี๋ยวมัน
ทางจามที่สาม
พี่น้องเอ้ย สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อน
โอ้ย
มารับแม่น้องเทน ตอนแรกนะว่าสิให้พ่อน้องเทนมา ก็เลยแบบ อ๊ะ บ่คักใจ ก็เลยให้แม่น้องเทนมาเองซะ คันมาก็มา คันแม่นพ่อน้องเทนมาก็คันมานำกันก็ไคอยู่ ก็สิสบายใจแหน่ อันนี้มาคนเดียวเฮา เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปรับอยู่ด่านนะเด้ ก็เลยแบบย้านมันมีปัญหาโน่นนี่นั่น ก็เลยแม่น้องเทนมาเองซะ บ้านตัวเองไม่เป็นไรหรอก
บ่ต้องใส่ บ่ต้องใส่ แต่หนูแป้งหม้อ
ไปลดหุ่น ลดหุ่นลงก็สิดูดีบัดนี้เพียว ไปดูดไขมัน
คันหุ่นดีกว่านี้มันยาก
ยากยัง
โอ้ย หลายสิ่งหลายอย่าง
อ้าว
จนนั้นก็เว้ากันจะก็สิฮ้ายกันอีกแล้ว
อ้าว
หุ่นอันนี้แค่นี้
เออ แค่นี้เมียยังบ่ได้สนใจพวกมันได้
อ่ะ
คันเธออยากไปเธอก็ไป บ่ได้ว่าหยังดอก
อันนี้
สำหรับเฮานะ
อ๋อ อ่ะ เยอะ นางก็เลิศค่ะ
ว่าสิดีคือเก่าหรือบ่เนาะ แต่เขาก็
อะไรก็
คันผอมละสิหล่อ สาวก็สิกรี๊ดกร๊าด
โอ้ย ตะกี้เมื่อก่อนเนี่ยเป็นแถวเด้
บอกแล้ว บอกแล้วอย่าเว้าขึ้นมา
นั่น
เขาจนยังให้เฮาเพิ่นว่า คบเพิ่งปานใดเพิ่นว่า โอ้ย
ไม่ธรรมดา อีไอ้กรี๊ดออกมาค่ะ อ้าว นั่น
เว้าหยอกแล้ว
บ่คือซุมื้อนี่เด้ สุกล้างสายเขาสิเอาอยู่บ่เฮ้ย เอาไป ว่าแนวนี้บ่ เท่าใดรวมทั้งหมดทั้งสิ้น
เอานี่มันหมดแล้วนี่นะ
รวมทั้งหมดทั้งสิ้น เธอแจ่วเธอน่ะแซ่บแซ่บ ฮะ
บ่เผ็ด บ่ต้องเผ็ดเนาะ แจ่ว
โอ้ย พอดี
กินบ่ อันนั้นเจ้าหายแล้ว
ฮะ
เจ้าหายใส่ถุงให้เพิ่นแล้ว
หายแล้วถุงหนึ่ง
เอาใส่นี่ ไปเสิร์ฟใส่ถุงใหญ่แล้ว
ถึงได้ไปตั้งกัน น้องแต่ได้เนาะ เห็นอยากกิน
กินไม้นึ่งนะไปเนาะ